ลองคลิกเข้าไปที่แบบสอบถามนะที่ทำไว้นะ ปึ๊บอันนี้เป็นแบบสอบถามของงานวิจัยนะฮะ เราก็สามารถใส่รูปภาพเข้าไปได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ เลือก choice เลือก คำตอบคำถามคำตอบแบบต่างๆเนี่ย อายุเพศนะ แล้วก็เป็น เติมคำสั้นๆ ตัวที่สองนี่ก็เป็น choice นะฮะเป็น choice พอเราทำเสร็จแล้วก็มันก็จะส่งกดปุ่มนี้กดส่งไปที่อีเมลต่างๆได้ อันนี้ก็จะเป็น response ก็คือคนตอบมา จะดูว่าตอบมากี่คนแล้ว คลิกเข้าไปนะฮะ มันก็จะมี เนี่ยข้อมูลว่าตอบอะไรมาบ้าง ใครตอบอีเมลไหนตอบมาบ้างนะ ตอบคำถามไหน คำถามไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะ นำไปวิเคราะห์ได้ เป็นอย่างนี้แต่ละข้อก็จะวิเคราะห์ได้เลยว่าตอบข้อไหนมาก เช่นถ้าเป็น Likert Scale เนี่ยคะแนน 1-5 เนี่ยเขาก็จะอย่างข้อนี้เขา สีส้มคือปานกลางตอบถึง 37% นะฮะ ก็จะวิเคราะห์ออกมาได้ ส่วนใหญ่จะตอบสีส้มกันนะ มีข้อนี้ ตอบสีเขียวเยอะนะฮะก็คือ มาก 41% นะฮะข้อนี้ แล้วก็จะมี อันนี้ตอบแบบ ข้อเสนอแนะนะเขาจะตอบ เขาจะทำสถิติมาด้วยแล้วก็ 10 คะแนน นี่ขาดแคลนงบประมาณในการวิจัย ต้องพัฒนา งบประมาณขาดแคลนอะไรผู้นำควรใช้เทคโนโลยีแบบสอบถาม มีพิมพ์ผิด <laughs> ออกแบบสอบถามมีพิมพ์ผิดด้วยใช่ไหม โอเคอันนี้คือเป็นคำถามปลายเปิดนะ อันนี้เราก็จะส่งไปได้คลิก send เนี่ย คลิก send เราก็สามารถที่จะส่งไปทางอีเมลนะ นี่จารย์จะลองส่งทาง อีเมลของจารย์เองนะลองปึ๊บ แล้วก็มันส่งได้หลายอีเมลนะ ก็ส่งเสร็จแล้วก็ include form in email นะ แล้วก็ กดส่งไปปึ๊บ แล้วอีเมลมันก็จะขึ้นมานะเดี๋ยวไปดูอีเมลนะ ในอีเมลนี้มันขึ้นมาเนี่ยนะ อันนี้ผู้ตอบแบบสอบถามก็จะคลิกเข้าไปแล้วก็ เติมคำว่าเติมคำนะฮะ ตอบแบบสอบถามต่อไปนะฮะ หรือจะทำเป็น QR code ก็ได้นะ